ครับสวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับมาเที่ยวที่ อำเภอวังสะพุงนะครับ จังหวัดเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ในเขต บ้าน ศรีอุบลนะครับ ตำบลหนองยาป้องอำเภอวังสะพุง จังหวัดเลยนะครับพบกับเจ้าของสวนได้เลยนะครับสวัสดีครับพี่
นี่ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับผม
พี่ชาญยุทธครับ
พี่ชาญยุทธเนาะ
ครับผม
อ๋อตอน
พี่อุ้ยครับ
ชื่อเล่นชื่อ
อุ้ยครับ
ชื่ออุ้ยเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ชื่อสวนอะไรครับพี่นี่
สวนตาทองอินครับ
ตาทองอินบ่
ครับ
อ๋อมันติดมันติดผาด้วยนะพี่เนี่ย
ผาผาฮวก
อ๋อตอนนี้ผาหวกเนาะ
ครับ
อนาคตก็คือน่าจะตั้งชื่อเป็นทุเรียน
ภูฮวก
ทุเรียนภูฮวก
ครับผม
อ่าตัวนี้เป็นทุเรียนภูฮวกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเป็นดินแดงนะครับสังเกตดินเหมือนจังหวัดศรีสะเกษเลยนะครับตัวนี้ ซึ่งซึ่งเมืองเลยนี่มีดินแดงอย่างนี้กี่ที่นะพี่เยอะไหมหรือหรือไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
มันมันก็มีเขตเอราวัณกับ บึงสวรรค์นี่ครับ
อ๋อมีมีสองจุดเนาะ
ครับ
ที่เป็นดินแดงนะครับตัวนี้ก็พี่แกก็ปลูกพี่อุ้ยก็ปลูกทุเรียนนะครับประมาณกี่ต้นนะพี่นะตัวนี้
สองร้อยหกสิบต้นครับ
ประมาณสองร้อยหกสิบต้นนะพี่เนาะ ตัวนี้ก็ ตอนนี้ก็เริ่มฝึกเอาดอกนะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าฝึกเอาดอกแต่ว่าปีนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เน้นมาก
ใช่ครับ
ก็คือพี่อุ้ยแกต้องการขยายกิ่งลำต้นให้มันสมบูรณ์ก่อนปีหน้าถึงจะเอาเต็มที่นะพี่เนาะคือฝึกไว้เฉยๆ
ครับผม
ไม่ซีเรียสปีนี้
<laughs> ลองครับ ลอง
ลองลองไว้ก่อนนะพี่นะพี่เนาะ
ครับผม
เรื่องเรื่องของการใส่ปุ๋ยตัวนี้ก็ก็เริ่มใส่ของตัวเขาแก้วนะพี่เนาะใช้มานานหรือยังพี่เขาแก้วนะ
ใช้มาสามสองสามปีครับ
สองสามปีเนาะ
ครับ
อ่าผลจากการ
ประมาณนี้ครับ
ผลจากการใช้เป็นไงบ้างครับพี่
ใบเขียว
ใบเขียวเข้ม
แขนแขนใหญ่
เอา
กิ่งกิ่งใหญ่
กิ่งใหญ่เนาะ
ครับผม
ก็คือต่างต่างจากแต่ก่อนที่ที่ยังไม่เคยใช้อยู่ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
คือลักษณะใบก็ใบใบเขียวเข้มดีเนาะ
ครับ
อ่า ตัวนี้เป็นทุเรียนกี่ปีนะพี่นะ
ทุเรียนห้าปีครับห้าปีเต็มครับ
เป็นทุเรียนห้าปีเต็ม ห้าปีเต็มนะครับตัวนี้ก็มีมีซ่อมบ้างอะเนาะ
ครับผม
อ่ามีปลูกซ่อมบ้างตัวนี้ห้าปีเต็มดอกดอกก็เริ่มมาตัวนี้คือ คือยังไม่ได้เน้นที่จะเอาดอกก็คือฝึกฝึกไว้นะครับตัวนี้ คือพี่แกต้องการให้กิ่งมันขยายเยอะกว่านี้ก่อนครับ แต่จริงๆแล้วถ้าถ้าต้องการจะเอาก็ผมคิดว่าเอาได้นะปีนี้นะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่า
รอรอรอนิดนึงครับ
เออรอนิดนึงใจเย็นๆว่างั้น
ครับครับ
ครับรอให้มันเต็มที่ก่อนค่อยค่อยเอานะครับ
ครับ
ดูแลยากไหมพี่ทุเรียน
ก็ ก็ยากยากเหมือนกันครับ
ยากนะ
ครับ
ก็แถวเมืองเลยก็ถือว่าเป็นสวนทุเรียนที่ที่ปลูกปลูกปลูกใหม่นะครับ
มันมันมันอากาศหนาวครับ
เออเป็นเขตเป็นเขตภาคอีสานอีกพื้นที่หนึ่งที่กำลังเริ่มมีการปลูกปลูกเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับผม
แต่แต่เป็นเป็นทุเรียนเริ่มเป็นทุเรียนเล็กอยู่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นทุเรียนรุ่นรุ่นใหญ่ของของเมืองเลยเหมือนกันนะครับรุ่นอายุห้าปีหกปีเนี่ยครับ แต่ว่า ข้อเสียของเมืองเลยที่ต่างจากจังหวัดอื่นหรือเขตอื่นของอีสานก็คือเวลาหนาวมันจะหนาวมาก มันทำยากหนาวมากมีผลไหมพี่
มีครับ ใบใบร่วงครับ
ใบร่วง
ครับ
แล้วก็ลาเข้าซ้ำนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้คือคือจุดอ่อนที่ที่จังหวัดเลยนะครับแต่เราก็แก้ปัญหาตามตามอากาศนะครับให้มันผ่านพ้นไปได้นะครับแต่ปีนี้ก็ยังโชคดีครับอากาศมันไม่หนาวมากที่จังหวัดเลยนะครับก็ผลกระทบกับทุเรียนก็ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้คิดว่าจะลงเพิ่มไหมพี่ ทุเรียนตัวเนี้ย
ยังยังไม่ขยายครับ
ยังไม่ขยายเนาะ
ครับ
ดูแลตัวนี้ให้ดีก่อน <laughs>
ครับ <laughs> เอาเอาสิบไร่ให้ ให้ให้ดีก่อนครับ
ครับในในเขตไอ้บ้านศรีอุบล มีคนเริ่มปลูกเยอะหรือยังครับทุเรียน
มีมีเริ่มแล้วครับสามสามสี่เจ้าครับ
สามสี่เจ้าเนาะ
ครับผม
แต่ว่าที่เป็นแปลงใหญ่ๆแล้วก็ต้นใหญ่อย่างเงี้ยน่าจะของพี่
ครับมีมีที่มีที่นี่ครับ
ที่นี่เนาะแปลงอื่นยังไม่ยังไม่โตขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ ยังครับ
อ๋อ ตอนนี้ก็ ตอนแรกๆที่ใช้คอแก้วใช้สูตรไหนพี่
ใช้สูตรสิบสองสามหกครับ
สิบสองสามหกเนาะ ใช้ใช้มาสองสามปีละ
ครับ
อ่าตอนนี้คือต้องการขยายกิ่งลำต้นนะครับพี่อุ้ยก็มาใช้ตัวเขาแก้ว ตองห้านะครับตัวนี้ช่วยในเรื่องของการขยายกิ่งลำต้นแล้วก็รอจังหวะที่จะเอาดอกในช่วงต่อไปนะครับตัวนี้ อ่ะก็สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะพี่เนาะเดี๋ยวรอบหน้าก็เดี๋ยวเข้ามาเยี่ยมใหม่ครับพี่ขอบคุณครับพี่อุ้ยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ